แล้วแน่นอนพอไปถึงปุ๊บ บรรยากาศวันแรกที่อิตาลีเป็นอย่างไรนายกก็ไม่พลาด
อืม อา
recap อีกแล้วนะคะว่าเอ๊ะเราไปแล้วเราได้อะไรมาบ้างผ่านทางแอปพลิเคชัน
ครับ
X นะคะ ก็พูดถึงโพสต์ถึงการเดินทางไปดูงานของบริษัทซึ่งเป็นผู้ผลิตนะคะดูแลผลิตภัณฑ์อาหารแปรรูปประเภทเนื้อหมัก ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ชั้นนำของอิตาลีนั่นเองค่ะ พาไปดูนะคะว่าท่านนายกได้โพสต์อะไรบ้างผ่านทาง X ส่วนตัว ท่านบอกว่านั่งรถต่ออีก
ครับ
45 นาที มาพบกับบริษัทอิตาเลียลิเมนทารีซึ่งเป็นผู้ดูแลผลิตภัณฑ์อาหารแปรรูปประเภทเนื้อหมักของยี่ห้อไอบิซาลูมีแล้วก็คอร์เต้บัวนาซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ cured meat นะคะก็คือเรื่องของเนื้อหมักเนี่ยแหละ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ชั้นนำของอิตาลี อิตาเลียลิเมนทารีมีฐานการผลิตถึง 5 แห่งทั่วโลกนะ
ครับ
แล้วก็มีความร่วมมือด้านอุตสาหกรรมกับญี่ปุ่น นิวซีแลนด์ บริษัทก็มีใบอนุญาตส่งออกไปยังหลายประเทศทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่น เวียดนาม เกาหลีใต้สหรัฐอเมริกา
อืม
รัสเซีย บราซิล และชิลีค่ะ
ครับ
เราจึงต้องการเรียนรู้เทคโนโลยีพิเศษที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการผลิต การรักษามาตรฐานการผลิตยังไง จนถึงสิ่งที่ทำให้พาร์มาแฮมเนี่ยมีชื่อเสียง เพราะว่าโรงงานนี้เขามีกระบวนการในการคัดเลือกวัตถุดิบ
อืม
การคัดกรอง การตรวจสอบเนื้ออย่างชัดเจน และมีกรรมวิธีการแปรรูปสินค้าที่ดีมากๆ จนทำให้สามารถเพิ่มมูลค่าของสินค้าให้สูงขึ้นอีกหลายเท่าครับ ก็เหมือนอย่างที่พี่ออฟบอกนั่นแหละว่าคือจริงๆอ่ะพาร์มาแฮมของเขาอ่ะมันก็เหมือนอาหารโอท็อป
อืม ครับ อา
ใช่ไหมมันเป็นของขึ้นชื่อของเมืองปามาอย่างบ้านเราอย่างเงี้ยถ้าเรานึกถึงใกล้ๆกันไส้กรอกอีสานอย่างเงี้ย
อืม <chuckles> ไส้กรอกอีสานสขอนแก่นอะไรประมาณนี้เนาะเออ
ใช่แล้วเวลาเราขับไปอ่ะเวลาเรากลับมากรุงเทพเราต้องซื้อมาฝากญาตินะ
อืม ใช่
แบบนี้เราจะทำอย่างไรให้ยก
เออ
ระดับเรื่องของคุณภาพว่าใครมากรุงเทพใครมาที่ไหนที่ไหนไปสขอนแก่นอย่างเงี้ย
เออเนาะเห็นไหมเป็นพื้น
ซื้อ อืม
อาหารผลิตภัณฑ์พื้นถิ่นชุมชนก็ได้เงินด้วยนะครับ
ค่ะ